สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่องโตนาอนายแปลว่าไปไหนจ๊ะสุดหล่อนะครับผมวันนี้ก็เช่นเคยครับมาตีปลาช่อน ก็จังไดก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบองประโอน จุงกระจุงกระกันด้วยนะครับผมวันนี้หมายมั่นปั้นมือเลยทีเดียวว่า จะให้ได้ปลาช่อนนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ปลามาหลายคลิปแล้วครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใช้เหยื่อราคาถูกครับเจ็ดสิบบาทครับ เหยื่อเจ็ดสิบบาทจะได้ปลาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม ไปลุยกันครับโย่ เดี๋ยวเปลี่ยนไปตีฝั่งนั้นครับ ได้แล้วครับ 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 เหยื่อเจ็ดสิบบาทครับ เหยื่อเจ็ดสิบบาท เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะครับ เหยื่อเจ็ดสิบบาท ไม้แรกเปลี่ยนฝั่งเรียบร้อยครับ เราเห็นมันเรา เราเห็นมันขึ้นมาจิบฝั่งนั้นครับ เรียบร้อยครับผม ให้ดูว่ามัน กัดไปฝั่งเดียวครับไม่เต็มปากเท่าไหร่เหยื่อเจ็ดสิบบาทครับทะลุเลยครับ เหยื่อเจ็ดสิบบาท very good น้องไซส์ยังเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องไปเติบโตกว่านี้ก่อนครับเดี๋ยวเรามา เจอกันใหม่ วันนี้ไม่แห้วแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยน้องคืนนะครับดูครับ ช่อนบ่อธรรมชาติครับผม จะปล่อยน้องไปคืนครับน้องยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยว หาไซส์ใหญ่กว่านี้ นะจ๊ะไป ไปไป ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะตีไปที่เดิมครับเมื่อกี้ปล่อยน้อง ปล่อยน้องฝั่งนี้เดี๋ยวจะตีไปที่เดิมเพราะเมื่อกี้ เหมือนมีตัวใหญ่ฮุบขึ้นมาครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปตีกันครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปตีริมฝั่งนั้นนะครับ เงียบเงียบแล้วตรงนี้ เงียบ วันนี้ก็ต้องขอลาครับกับเหยื่อเจ็ดสิบบาทครับผมต้องแนงต้องแนงต้องขอลาจริงครับ นู่นเป็ดมาครับไม้แตกเรียบร้อย เป็ดมาเป็ดมาครับผมไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ